มื้อนี้สิตำน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้อง ใส่บักม่วง ใส่ปลาทูพี่น้อง ตำน้ำพริกสูตรนี่แซ่บรับรองว่าแซ่บเวอร์เลยกินกับผักสุดยอดเลย มาลุยเลยตำเลยบัดนี้ แล้วพี่น้อง ใส่กำลังตำบักพริก พริกบ่หลายดอกเต็มครกแม่นบ่ลูก
ครับ
แม่ตำบ่ได้ดอก โรคหัวใจ ใส่กะปิ
ว่า
อะไรนะ ไปเอามาดิใส่
ปลาแดกสดนะ
เออ
นี่นะ เอาเบา เอา
ตำน้ำพริกกะปิมึงจะเอาปลาร้ามาทำไมอีห่าว
ก็ใส่สองอย่างเลยก็
มันล้ำกะ
เออ
สูตรใหม่กะ
รสไหม
อ๋ออีแม่ยังบ่ทันลองอ่ะอีแม่ลองสูตรนี้ก่อน
วะ นี่ซื้อสัก
ตาลปี๊บใส่ลงไป
มาวงกลมเตียบเตียบเตียบยังไงนี่ บอกเคยยังเหรอวะ
ไม่แย่แรงหน่อย อร่อยอยู่ไหมแย่
ผมมีแกงลูกเป็นไงบ่บอก
ใส่มะม่วงลงไปจ้า ตำเลยลูก เสร็จแล้วก็ใส่ปลาลงไป อุ้ยเฮียลูก โอ้สั่งให้ลูก ปลาตัววีเลยตัวใหญ่เลย อ้าวโขกเลยลูก แซ่บเด้อพี่น้องสูตรนี่ มะนาว โอ้ย โอ้ยโป่งใส่หน้าลูก แล้วพี่มาลูกน้ำปลา เอาคน ค่อยๆตำค่อยๆคนไป อันนี้ตำน้ำพริกกะปิสูตรใส่ปลาทูนะคะ อร่อยรับรองแซ่บเวอร์เลย นี่จ้าน้ำพริกกะปิปลาทู ใส่มะม่วงไปด้วยนะคะอร่อยมากเลย รสชาติสุดยอด เสร็จแล้วนะพี่น้องมาเนี่ย อันนี้หามชิ้นชอยหามสิ้นชอย สมผักเนาะพี่น้องเนาะสมผักหอมใส่กะหล่ำ อันนี้น้ำพริกกะปิใส่ปลาทูจ้า แซ่บๆน้ำกันนะค่ะไข่เจียวครบเซตจ้า เป็นอันว่าเสร็จนะคะมากินด้วยกันนะจ้าแซ่บๆน้ำกันนะคะบัดนี้ สวัสดีพี่น้องมาเด้อบัดนี้แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บย่างคักพี่น้อง มามามาบ่เสียร้องเห็ดบังเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเนี้ยผู้ขามักขนาดเลยนี่สุดยอดแซ่บความแซ่บ พาลูกกินแล้วลูกๆมากินข้าวกันเร็ว ตักข้าวเร็ว มามา ข้าวเช้าเด้อพี่น้องนี่ข้าวเช้า อร่อยมากเลย สมผัก สมกะหล่ำ ใส่อัน ผักหอมพี่น้อง อันนี้คนจีนเขาจะเสียน หามสิ้นชอย แปลฉันมา มาลูกมา ตักเลย กินเลยญาติกันกินมาแซ่บ แม่ลูก สุดยอดเลยจิ ใจไม่รู้ลูกหลาน ตักเลยตักเลย สมใจแท้เลย
คนละคำชอบ
กันไปไหนมาลูก อีเล้ง รีบกินนะ ออเดอร์เขาอีกไม่ได้กินนะ ตักเลยลูก แซ่บ อร่อย
ใส่บักม่วง
อืม เออโห กัน ไปไหนลูก
นี่ก๋วยเตี๋ยว
สมพัก
ไปไหนลูก อยากมา
โควิด คำเขาไอซียูดิ
แม่บอกว่า ช่วงค่ำเช้า ก็ว่าตาย หลายคนเลยเนี่ย ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ยโควิดบ้านเฮา เมืองไทย พวกผู้ขายอยู่มาเก๊าโชคดีน้อยหนึ่งบ่มี เพราะมาตรการเขาเข้มงวด เอาเย็น เซมเซงหามสิ้นชอยเลย อามาเจ๋ง จับไปเลย
หนักมากสิกลัว
แป๊บนึงเนาะ
我試一嚿。
对了，就是啦。
好味。
嗯，我明啦。你来。
บอกเวียดนามนะ ไทยกับโบทไทยโบทไทยเนี่ย
我你多啲啊，我呢個
我試下得㗎啦。
咁啊。
โอ้เวียดนามเลยเหรอ
ผู้ใดล่ะ
ซิโก้
บัว
อืม
ซิโก้
好啊好啊，OK。
เห็นว่า
แหมบอกเวียดนามล้วนๆเลย
เอา
ผู้ใด
ซิโก้ เป็นบริษัทเสนาเมือง
ช่วงนี้ต้องเรียน
เป็นโคตร แต่เงินเดือนเขาได้เลย
ยังอยู่พุ่นอยู่แม่นบ่
เวลาก็อยู่ให้
โอ้ย
สบาย
เขาหลัก40 หลัก
สบายพวกสบายพร้อม
แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย รู้อย่างไง
หน่อยเวียดนามผมมาขอ ได้เลย กันได้เสื้อมันสิได้หลายกว่าเก่าอยู่
ได้กินมากับแป้งเป็นคนมาไทย
แต่บ่ลวก
ครับ
เจ้ากลับมาแล้ว
เชฟ
นี่อย่างนอกขนาด
อร่อย
อร่อยครับ
เล้งขอเสียงหน่อยลูก
อืม
มา
<laughs>
รักทาง
แซ่บเลย มื้อแลงสิมีเมนูใหม่แล้วพี่น้อง ปลาร้าบองไข่เค็มมื้อแลง ปลาแดกบองไข่เค็ม
ต้องเห็นนะ เส้น
อะไรนะลูก
เส้น
ต้มเส้น ติดใจเมื่อคืนเหรอ อร่อยเนาะ แซ่บครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปมันจะยาวโพด ซ้ำนี่เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อจ้าขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าโอเคจ้าบ๊ายบาย Thank you.